ไม่หนักใจ หนุ่มกรรชัยขึ้นศาลสู้คดีเชื่อมจิต เมื่อวานนี้ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนุ่มกรรชัยได้เดินทางมาศาลเพื่อไต่สวนมูลฟ้องในคดีที่แม่เด็ก แปด ขวบ ยื่นฟ้องต่อศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในความผิดหมิ่นประมาท นำข้อความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ สืบเนื่องจากครอบครัวเชื่อมจิต ได้ยื่นฟ้องหนุ่มกรรชัย พร้อมผู้บริหารบริษัทวันดีคืนดีจำกัด และผู้บริหารช่อง สถานีโทรทัศน์ช่อง สาม รวมทั้งหมด เจ็ด คนต่อศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในข้อหากระทำความผิดมาตรา สามสิบ บัญญัติกิจการกระจายเสียงและโทรทัศน์ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นเจ้าของช่อง หรือผู้ถือใบอนุญาต มีส่วนร่วมในการเผยแพร่ควบคุม ในการออกอากาศ มีส่วนร่วม และการกระทำความผิด ต้นเหตุและสาเหตุมาจากการที่นำเสนอภาพของน้อง และผู้ปกครอง และไปพาดหัวข่าว อ้างตนเป็นพระพุทธเจ้ามาเกิด ซึ่งเป็นความเท็จและเข้าข่ายความผิดพรบคุ้มครองเด็กมาตรา ยี่สิบเจ็ด และหมิ่นประมาทในการโฆษณา รวมถึงเป็นการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ โดยคดีนี้ศาลได้นัดให้ทนายทั้งสองฝ่ายไกล่เกลี่ย แต่สรุปว่าทั้งสองฝ่ายตกลงกันไม่ได้ จึงเข้าสู่กระบวนการไต่สวนมูลฟ้อง แต่ยังไม่แล้วเสร็จ ศาลต้องนัดไต่สวนอีกครั้งในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งหนุ่มกรรชัยได้เดินลงจากศาลและให้สัมภาษณ์สั้นๆ ว่าไม่ได้หนักใจอะไรเกี่ยวกับคดีนี้